Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็จะอยู่ในบทเรียนที่เราต้องทบทวนกันอยู่นะคะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องอะไรนะคะ เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Go to the PowerPoint โอเคนะคะ มาดูที่ PowerPoint ของครูนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆ ใครอ่านได้บ้างคำศัพท์คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมนะคะคำศัพท์วันนี้อ่านว่า directions นะคะ directions แปลว่าต่อสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะโอเค direction นะคะก็คือทิศทางนั่นเองนะคะ คือการบอกทิศทาง turn left turn right go straight on the back จำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย คือเรื่องของทิศทางคำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนเลยนะคะคำศัพท์ทิศทางมีอะไรบ้างนะคะ keywords นะคะ ก็คือคำศัพท์สำคัญที่เราเจอ go straight คำนี้อ่านว่า go straight นะคะ go straight แปลว่าอะไรเอ่ย คุณครูเคยสอนไปแล้วค่ะ go straight แปลว่าตรงไปนั่นเองนะคะ go straight ตรงไปนะคะ ตรงไป โอเค next to turn right turn right turn right แปลว่าเลี้ยวขวานั่นเองนะคะ เลี้ยวขวานะคะ turn แปลว่าเลี้ยวเนาะ เลี้ยวขวานะคะ turn right โอเค turn left ดูจากลูกศรรู้เลยก็คือเลี้ยว turn left เลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะจำง่ายๆ left ซ้าย right ขวานั่นเองนะคะ left left ซ้าย right ขวานะคะ left ซ้าย right ขวา โอเค ต่อมาค่ะ on the right on the right มีคำว่า right แปลว่าแปลว่าขวาเหมือนกัน แต่แปลว่าอยู่ทางขวามือ นั่นเองอยู่ทางขวามือ on the right อยู่ทางขวามือนะคะ on the left อยู่ทางซ้ายมือ on the left ทางซ้ายมือนะคะ next to นะคะ ลูกบอลอยู่อยู่เป็นยังไงกับต้นไม้ next to ถัดจากนะคะ ถัดจากต้นไม้หรือว่าถัดจากหรือถัดไปนะคะ นั่นเองใช้ว่า next to โอเค between จำได้ไหม between between ก็คืออยู่ ลูกบอลอยู่เป็นยังไงกับต้นไม้ ระหว่างนะคะ ระหว่าง ฉะนั้นระหว่างนี้ต้องมีสองสิ่งขึ้นไปนะคะ between โอเค คราวนี้ค่ะ ตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้เราเรียกว่า box นะคะ ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเป็น block block นะคะ ก็คือไม่ใช่สุนัขนะ block block หมายถึงว่าเป็น block block นะคะ ก็คือเป็นช่องช่องให้ให้ปลูกบ้านอยู่เป็นช่องช่องเวลาเราไปหาเพื่อนบ้านเนี่ย block two อ่าจะเป็น บล็อกที่สองอะไรเงี้ยของถนนเส้นนี้อะไรแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าบล็อกนะคะโอเค one block นะคะ อันนี้คือหนึ่งช่อง อันนี้เราเรียกว่า one block นะคะหนึ่งช่อง แต่ถ้าเป็นสองช่องก็คือ two blocks นะคะ เวลาเราบอกว่าเดินทาง โอเค you go straight two block ตรงไปสองช่องนะคะหนึ่งช่องสองช่องแบบนี้ โอเคต้น turn right ก็เลี้ยวขวาแบบนี้อะไรเงี้ย เวลาบอกบอกทิศทางนะคะ จะบอกเป็น block block นะคะ โอเค key expressions นะคะ เวลาเราจะถามหาสถานที่เราจะขึ้นว่า where is the ตามด้วยสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะ where แปลว่าที่ไหนนั่นเองนะคะ where คือที่ไหน Where is the restaurant? Where is the restaurant? โอเค Repeat after me พูดตามคุณครูนะคะ Where is the restaurant? Where is the restaurant นะคะอ่าร้านอาหารอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ Where is the park? Where is the park ก็คือสวนสาธารณะอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค Where is the bank? โอเค Where is the bank ก็คือธนาคารอยู่ที่ไหนนะคะ โอเค Let's practice นะคะ Where is the bank? เรามาดูกันนะคะ bank อยู่ที่ไหน ก็จะเป็น go straight one block นะคะ ตรงไปนะเห็นรถไหมจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ start นะคะ start อยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค go straight one block and turn left นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะ Is on the right อยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ อยู่ทางขวามือนะ โอเค Where is the hospital? Where is the hospital? อันนี้รถ start อยู่ตรงนี้นะคะ hospital อยู่นี่ค่ะ ไป go straight two blocks แล้วไปยังไงต่อ turn right เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ Is on the left อยู่ทางซ้ายมือนั่นเองนะคะ โอเค มาถึงเวลา practice ค่ะ มาถึงเวลาที่เราจะต้องสแกนตัวนี้นะคะ เข้าไปเล่นเกมกันดีกว่านะคะ โอเค ทุกคนสแกนแล้วนะคะ ก็จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวครูญาติขอหาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค wait a minute สแกนแล้วเด็กๆขึ้นหน้าต่างหรือยังนะคะเดี๋ยวครูขอสแกนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษทีนะคะ ต้องเมื่อกี้สแกนแล้วมันเด้งออกไปนะ อ่า โอเค I think it's coming. Oh no. โอเค I scan แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สแกนแล้วจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะกำลังมาค่ะ เน็ตช้านิดนึงนะคะ วันที่ครูอัดฝนกำลังจะตกนะคะ โอเค ใครสแกนแล้วคะ จะขึ้นเป็นเรื่องของ prepositions นั่นเองนะคะ prepositions บอกถึงตำแหน่งนั่นเองนะคะ ตำแหน่งนั่นเองกำลังหมุนติ้วติ้วเลยนะคะ ของใครเร็วบ้าง ของใครเร็วแสดงว่าเน็ตใช้ได้เลยโอเคมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ครูดิวก็กำลังหมุนติ้วๆค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ โอเค match up preposition นั่นเองนะคะ โอเค start ไปเลยค่ะ ขอให้เราทำอะไรวันนี้ มาดูกันนะคะ มีภาพมาให้แล้วให้เราจับ matching ให้กับคำศัพท์ให้ถูกต้อง คำที่หนึ่ง next to next to แปลว่า ถัดจากนะคะ ต้องเป็นอันนี้แน่เลย ถัดจากติ้งถ้าถูกต้องนะคะ เขาก็จะขึ้นให้ ลองดูดีๆนะคะ opposite แปลว่าอะไร between under in on behind นะคะคำศัพท์มีเท่านี้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเอา match เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เช็คว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนนะคะ capture หน้านี้มาเลยค่ะ capture หน้าที่เป็นคะแนนนะคะครูดิวใช้เวลาไปนะคะ เด็กๆค่ะเวลาแคปเนี่ยแคปให้เห็นชื่อเรื่องด้วยนะคะ ว่าเราแคปเราทำเรื่องอะไร preposition นะ ให้เห็นชื่อเรื่องด้วยนะคะ score นะคะ คะแนนให้เห็นคะแนนให้เห็นเวลาและเห็นชื่อเรื่องด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะครูดิวมีงานให้เราเท่านี้นะคะ อย่าลืมเล่นเกมเพื่อเอาคะแนนกันด้วยนะคะ แคปลงอัลบั้มเหมือนเดิมค่ะ See you next time bye.